ดัง โอ้โห ซักผ้าแล้ว เป็นครึ้มๆ ต้องจอบเบิ่งล่ะพี่น้อง ว่ามันสิตกหรือบ่ตก สิตกก็ฟ้าวแล่นไปเอาออกเข้า ไปไสบ่ได้ <laughs> ซักผ้าเรียบร้อยแล้ว ถูบ้านถูช่อง แต่ว่าก็ท่าเบิ่งว่าฝนมันสิตกบ่ เป็นครึ้มๆ อยู่นี่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่นี่ มันสิตกบ่ฝน ขอบคุณครับ มาครับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากินง่ายครับ กินเฝ้าผ้า ตากผ้าไว้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะ แซ่บอยู่เนาะ กินใส่กล่องเลยครับ หมดแล้วล่ะ <laughs> ล้างให้เขาถ้วย ต้องกินน้ำปลา <laughs> ขอบคุณครับ มาครับ ข้าวเช้าข้าวเย็นพร้อมหมดเลย โอ้ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ซักผ้า รีดบ้าน เอ้ย ถูบ้านของเราแล้วพี่น้อง ซักผ้าแล้วแล้วครับ ไปไสก็บ่ได้บัด นั่งเฝ้า ย้านฝนตก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ ไปตากฝนมาวันคือจั่งสิเป็นสิไข้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อวาน ขอบคุณมากๆ นะครับ กินง่ายๆ อยู่ผู้เดียวนะครับ แม่บ้านเฮ็ดงาน แบบนี้แหละ แซ่บอยู่พี่น้อง เรียบร้อย อิ่ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวยุบอยู่พี่น้อง นั่งเฝ้าอยู่นี่ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง มาติชมได้เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ฝากคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ติชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัย วันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุก